มาดูการติดตั้งไฟสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จำนวน 40 ต้นนะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการติดตั้งนะครับ เย็นนี้ก็สามารถส่องแสงสว่างได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ ติดไปแล้ว 1 2 3 4 เย็นนี้คาดว่าจะหลายสิบต้นนะครับ เพราะว่าเสาตั้งเสร็จแล้วนะครับ ที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ โดย ท่านนครกิติปนากรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับเล็งเห็นความสำคัญของสุขภาพชาวสูงเนินนะครับ ได้สร้างสวนสาธารณะแห่งนี้ขึ้นมานะครับ อนาคตข้างหน้าสวนแห่งนี้ก็จะเป็นสวนที่สวยที่สุดใน ระดับต้นของโคราชก็ว่าได้นะครับบริเวณนี้ จะมีสวนนงนุชมาตกแต่งนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการ ติดไฟ แสงสว่างก่อนนะครับ มีอุปกรณ์กีฬาอยู่ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะครับ 5 จุดนะครับ ให้สามารถได้ออกกำลังกายกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการ ติดตั้งไฟแล้วนะครับ ครับเห็นกันนี้คือ ไฟ โซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ก็ได้ว่าจ้าง บริษัท มาติดตั้งที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ก็ กำลังดำเนินการนะครับ เพื่อให้แสงสว่างกับ คน รักสุขภาพนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อยู่ริม ฝั่งลำตะคองเลยนะครับ ก็ดำเนินการช่วงดำเนินการกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเสาไปแล้วนะครับ ประมาณ 40 ต้นนะครับ สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับ ได้ 2-3 เสาแล้วนะครับ จากจำนวน 40 ต้นนะครับ เทศบาลตำบลสูงเนินดำเนินการ ติดตั้งนะครับ ที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ